ดูด่วนของจริงบอลไทยผงาดเอเชียเมืองทอง passion มาเต็มล้มเกาหลีเข้ารอบ 16 ทีมเดือด ฟาดเงินรางวัลเกือบ 20 ล้าน ขณะที่เหลือบุรีรัมย์ลุ้นเข้ารอบดูกัน AFC Champions League Elite ด้านธีราทรขอโทษช็อตใบแดงสุดช็อกเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวประเด็นของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งนะครับด้วย4พรีเซนเตอร์นำโดยมาดามแป้ง CEO เมืองไทยประกันภัยพร้อมด้วยดาราแถวหน้าระดับประเทศนะครับแอนทองประสมแอปทักษอรและก็พิธีกรมากความสามารถอย่างป๊อปวราวุธนะครับ ตัวแทน3ประกันไฮไลท์ประกันรถยนต์ประกันอุบัติเหตุแล้วก็ประกันเดินทางตอกย้ำความเชื่อมั่นให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจคาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัยนะครับติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศคลิปนี้นะครับเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอล AFC Champions League 2 กันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้มี2คู่ตัวแทนจากไทยลงสนามนะครับ ทีมแรกเนี่ยเข้ารอบไปแล้วคือ True Bangkok เข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับมาตรฐานยังคงยอดเยี่ยมเมื่อวานนี้ผมไปดู เกมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับเมืองทองเจอกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เกมนี้เมืองทองเนี่ย ต้องชนะจะเข้ารอบแบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องพึ่งใครซึ่งตั้งแต่จบเกมที่บุกชนะเซลังงอเนี่ยเกมนั้นเนี่ยทำให้เมืองทองมีความมั่นใจมากๆนะครับ พร้อมสู้ขณะที่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เนี่ยพวกเขาเข้ารอบไปแล้วคุณผู้ชมและเขาอ่ะจะมีโปรแกรมเพย์ออฟหนีตกชั้นในช่วงสุดสัปดาห์ ซึ่งถ้าเอาชุดเต็มมาแข่งเจอกับเมืองทองเนี่ยเขา น่าจะกลับไป แล้วมันล้าเขาเลยเลือกที่จะส่งชุดสำรองลงมาแล้วก็ที่สำคัญส่งผู้เล่นมาเพียงแค่15คนนะครับซึ่งชุนบุก เขาตั้งใจจะทำแบบนี้อยู่แล้วเพราะเขาเข้ารอบไปแล้วและที่สำคัญไอเพย์ออฟเพื่อให้อยู่รอดในเคลีกเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามันสำคัญกว่าด้วยนะครับแต่สุดท้ายฟุตบอลมันแข่งแล้วเมืองทองเขาก็สู้แบบจัดเต็มนะครับแล้วเขาก็ทำได้ดีนะเมืองทองเนี่ย ครึ่งแรกนะครับก็ทำเกมได้ดีกว่าแล้วก็มีโอกาสจบสกอร์สุดท้ายก็มาได้ประตูขึ้นนำอันเนี้ยลูกเนี้ยคือลูกสำคัญจากปุรเชษฐ์ทอดสนิทนะครับ ยิงดีมากลูกนี้ทำกันสวยนะครับตั้งแต่ปรเมศเฟลิโซบราวน์ปรเมศให้คคนะจ่ายให้ปุรเชษฐ์คือสวยมากจริงๆและได้ประตูก่อนจบครึ่งแรกอ่ะมันทำให้โมเมนตัมเกมในครึ่งหลังของเมืองทองเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น และครึ่งหลังลงมาเมืองทองก็ทำได้ดีนะครับแต่ก็มีช็อตเสียวเกือบจะโดนเหมือนกันแต่จังหวะของเมืองทองได้ลุ้นประตูมีมากกว่าโลบักปรเมศเฟลิซิโอบราวแต่ก็ไม่เฉียบคมทำให้จบเกมเนี่ยชนะไป 1-0 แต่มันก็เป็นชัยชนะที่เพียงพอนะครับ แล้วก็การชนะชุนบุกได้ถึงแม้เขาจะส่งสำรองลงมาแต่สุดท้ายคุณผู้ชมฟุตบอลเคลีกฟุตบอลเกาหลีใต้เนี่ยคุณภาพก็ดีกว่าเราทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีคุณผู้ชมสุดท้ายก็ต้องชื่นชมว่าเราก็ชนะเขาได้ถ้าเกิดเมืองทองเล่นไม่ดีเล่นแบบประมาทโดนครับจริงๆเมื่อวานนี้แต่พวกเขาเนี่ยตั้งใจสู้แล้วก็สู้แบบสุดความสามารถบรรยากาศดีนะที่ราชมังสนามใหญ่ไปหน่อยแต่คนก็มาเชียร์กัน 3,000 กว่าคนนะครับในเกมนัดกลางสัปดาห์ทำให้เมืองทองเนี่ยโอ้โห2เกมแรกดูเหมือนน่าจะไม่ได้ไปต่อใช่ไหมแต่พวกเขาก็รวมพลังใจนะครับชนะรวด3นัด ในฟุตบอล AFC Champions League 2 ครับคุณผู้ชม ชนะเซบูแล้วก็มีชนะเซลังงอชนะชุนบุกผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ก็ฟาดเงินรางวัลเนี่ย เกือบ 20 ล้านน่ะ18 ล้านมากกว่าไทยลีกนะครับโอ้โหถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีของทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมชอบบรรยากาศหลังจบเกมนะจีโน่เลติอาลี่นะครับเฮดโค้ชเมืองทองเนี่ยโอ้โหเข้าไปดีใจกับแฟนบอลเมืองทองอารมณ์แบบเจอเก้นคล็อปเลยอ่ะโหแล้ว ตอนนี้จีโน่ยิ่งอินแล้วแฟนบอลก็รักนะครับตอนนี้เมืองทองอยู่ในโมเมนตัมที่ดีนะครับเมื่อวานนี้เอาจริงๆสภาพนักเตะเมืองทองก็ไม่สมบูรณ์นะผมได้รับรายงานมาว่า มีอาการป่วยหลายคนโรบักที่ไม่ลงตัวจริงเพราะป่วยเป็นไข้ขณะที่ปรเมศอาจวิไลในท้องเสียแต่ก็พร้อมเล่นน่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่อาจจะดูไปไม่สุดในแต่ละคนใช่ไหมมีอาการป่วยเข้ามาหลังจากที่กลับมาจากมาเลเซียนักเตะหลายคนท้องเสียนะท้องเสียแล้วก็มีอาการเป็นไข้แต่เกมนี้อย่างที่บอกว่าทุกคนน่ะสวมหัวใจสิงห์ครับสวมหัวใจกิเลนผยองครับสู้สุดใจจริงๆสู้สุดแล้วก็ชนะได้ยอดเยี่ยมครับไม่บ่อยครั้งนะที่ ทีมไทยลีกจะเอาชนะทีมจากเกาหลีใต้ได้ถึงแม้ว่าชุนบุกจะส่งชุดสำรองอะไรมันก็ตามแต่สุดท้ายอย่างที่ผมพูดไปว่าโหชนะเกาหลีใต้ได้ก็ต้องชื่นชมครับเพราะ ไม่ง่ายนะลองคิดภาพถ้าเกิดคุณประมาทพวกตัวสำรองของชุนบุกอะโดนลงโทษได้เลยนะพวกนี้วิ่งครับ ก็ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมได้สำเร็จส่วนจริงเมืองทองยอดเยี่ยมปรบมือให้กับทุกคนนะครับก็สร้างชื่อเสียงให้กับฟุตบอลไทยเช่นเดียวกันท่าเรือเมื่อคืนนี้ถึงจะแพ้แต่ก็เข้ารอบเหมือนกันนะครับการท่าเรือในอาการหนักในช่วงหลังแต่เข้ารอบไปแล้วแต่เกมที่แพ้เมื่อคืนนี้ทำให้พวกเขาเนี่ย จบด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่มครับคุณผู้ชม ไปสรุป 16 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายของ AFC Champions League 2 กันหน่อยนะครับ ก็จะมี 3 ทีมจากไทย โอ้โห ผ่านเข้ารอบกันทุกทีมอ่ะ เฮ้ย ไม่บ่อยนะครับ ที่สโมสรไทยไปเล่นเวทีเอเชียแล้วผ่านเข้ารอบหมดเลยในรายการนั้นที่ส่งแข่งทั้งแบงคอกเมืองทองการท่าเรือเข้ารอบมาหมด แล้วก็จะมีซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา จากญี่ปุ่น ซิดนีย์จากออสเตรเลียไลออนซิตี้เซเลอร์จากสิงคโปร์นำดินจากเวียดนาม แล้วก็ชนบุกฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ทางฝั่งตะวันออกกลางเนี่ยมีแท็กเตอร์ FC อาวาคา จากกาตาร์อัลทาวอน FC จากซาอุ อัลคาดิยา SC ซาจา FC อาเวดัสซาบับอาวาลี แล้วก็อัลฮุเซนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการจับสลาก ว่าจะเจอใครในรอบ 16 ทีม ซึ่งรอบ 16 ทีมเนี่ย จะยังไม่ได้ ไทยลีกยังไม่เจอจากตะวันออกกลางนะ มันจะแบ่งเป็นแบบแข่งฝั่งละรอบ 8 ทีม ทางฝั่งโซนตะวันออกกลางเนี่ยก็แข่งรอบก็เจอกัน 8 ทีม ส่วน ทางฝั่งของที่เราอยู่ก็เจอกันรอบ 8 ทีม เพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบนี้เนี่ยคุณผู้ชม พูดง่ายๆว่า ตัวแทนจากไทยเจอกันได้แล้วนะครับแบงคอกมีโอกาสเจอทั้งเมืองทองเจอทั้งการท่าเรือครับคุณผู้ชม รอดู อยากเจอใคร ส่วนเมืองทองเนี่ยมีโอกาสเจอแบงคอกมีโอกาสเจอซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาแล้วก็มีโอกาสเจอไลออนซิตี้เซเลอร์เช่นเดียวกับการท่าเรือครับ ยังไม่อยากเห็นตัวแทนจากไทยเจอกันผมอยากเห็นตัวแทนจากไทยไปเจอ ทีมอื่นผมอยากเห็นเมืองทองนี่เลยเจอไลออนซิตี้เซเลอร์ไหม ไปเยือนสิงคโปร์ขนาดที่แบงคอก เจอกับใครดี แบงคอกเนี่ย เจอกับ ขอดูเจอกับซิดนีย์ไหม ซิดนีย์ ส่วนท่าเรือเนี่ย ครับคุณผู้ชม มีโอกาสเจอ ชุนบุกกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา เพราะว่าท่าเรือไม่สามารถเจอไลออนซิตี้เซเลอร์ได้ อยู่ในกลุ่มเดียวกันเช่นเดียวกับเมืองทองเนี่ยไม่สามารถเจอชุนบุกได้ ก็รอลุ้นแล้วกันหรือไม่อาจจะได้เจอแบงคอกนะสำหรับการท่าเรือหรือเมืองทองก็อาจจะเจอเหมือนกันลุ้นกันเดี๋ยวผลการจับสลากจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องซุยมาอัปเดตนะครับก็ยินดีกับ3ตัวแทนจากไทยแต่ละทีมนี่รับเงินรางวัลเกือบ20 ล้านนะแบงคอกรับ20 ล้านกว่าเพราะผลงานดีนะครับ ก็เอาเป็นงบประมาณไปทำทีมนะครับจากผลงานของ3ทีมนี้ต้องชื่นชมทำให้เหลืออีก1ทีมนะครับที่ยังต้องลุ้นในการเข้ารอบก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ บุรีรัมย์ใน AFC Champions League Elite เนี่ยพวกเขา ผลงานนั้นล่าสุดคือเสมอยะโฮมาโอกาสเข้ารอบเปิดกว้างนะครับ2นัดที่เหลือเนี่ยผมว่าชนะได้สัก1เกมเนี่ย ก็น่าจะเข้ารอบแล้ว นัดต่อไปพวกเขาเนี่ยจะได้เล่นในบ้านเจอกับอุนซานฮุนไดครับคุณผู้ชมจากนั้นปิดท้ายด้วยการไปเยือนกวางจูก็จะเจอ2ทีมจากเกาหลีใต้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าบุรีรัมย์จะเข้ารอบ AFC Champions League Elite ได้หรือเปล่านะครับติดตามนะก็เล่นในบ้านเจออุนซานก็ต้อง3คะแนนน่ะถ้า3คะแนนน่าจะเข้ารอบเลยนะครับส่วนจากเหตุการณ์ที่ เจอกับยะโฮแล้วมันมีช็อตดราม่าพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเนี่ยไป จกกล่องดวงใจของผู้เล่นยะโฮอย่างอาลีฟไอมานจนโดนใบแดงเนี่ยทำให้มีแฟนบอลเนี่ยเข้าไป วิจารณ์เยอะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสมใช่ไหมล่าสุดพี่อุ้มนะครับออกมาโพสต์ขอโทษเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่พี่อุ้มเขาบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยากออกมาขอโทษต่อการกระทำที่ไม่เหมาะสมของตัวเองเขารู้สึกเสียใจและผิดหวังต่อการกระทำของตัวเองเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเขากราบขอโทษประธานสโมสรบุรีรัมย์ขอโทษเพื่อนขอโทษโค้ชรวมถึงแฟนบอลบุรีรัมย์และแฟนบอลที่เขารัก อยากขอโทษไม่รู้จะคำไหน ได้มากกว่าคำว่าขอโทษเขารู้สึกผิดต่อการกระทำในครั้งนี้อย่างมากเป็นการกระทำที่ไม่สมควรเป็นแบบอย่างให้แก่เยาวชนขอให้น้องๆที่มีเขาเป็นแบบอย่างเอาความผิดพลาดของเขาเป็นบทเรียนและนำเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์จากเขาไปใช้เกิดประโยชน์ส่วนตัวเองจะแก้ไขและควบคุมอารมณ์สติให้ดีกว่านี้เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนแล้วเขาขอขอบคุณทุกคำว่ากล่าวตักเตือนทุกคำสอนจากคนที่หวังดีกับเขาด้วย เข้าใจอารมณ์โมโหอารมณ์โกรธและผิดหวังจากทุกคนนะครับเพราะขนาดตัวเขาเองยังโมโหและโกรธตัวเองมากๆเหมือนกันขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาขอโทษจากหัวใจจริงๆนะครับพี่อุ้มก็ขอโทษแล้วผมว่าแฟนบอลให้อภัยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาทำผิดใช่ไหมเขาก็ขอโทษแล้วก็ยอมรับกับการกระทำ เชื่อว่าหลังจากนี้พี่อุ้มคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องราวในต้องซุยของคลิปนี้ที่มาฝากกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วย4พรีเซนเตอร์นำโดยมาดามแป้ง CEO เมืองไทยประกันภัยพร้อมด้วยดาราแถวหน้าระดับประเทศแอนทองประสมแอปทักษะออนแล้วก็พิธีกรมากความสามารถบ๊อบวราวุธตัวแทน3ประกันไฮไลท์ประกันรถยนต์ประกันอุบัติเหตุแล้วก็ประกันเดินทางตอกย้ำความเชื่อมั่นให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ คาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัยติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ